ผมเคยคุยกับท่าน ครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าผมเข้ามาในสภาเนี่ย ควรจะวางบทบาทให้เหมือนกับรามเกียรติ์ นะคือผมคงเล่นฝ่ายบท ทางพระรามพระลักษณ์อะไรทำนองเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเล่นเป็นบททศกัณฐ์ใช่ไหม ผมคิดว่าประเทศชาติคงไม่ใช่ แบบรามเกียรติ์หรอกนะ แต่ท้ายสุดรามเกียรติ์ก็รู้อยู่แล้วว่าทศกัณฐ์เป็นยังไงตอนท้าย อันนั้นคือข้อเท็จจริง นะครับ ท่านให้ผมเป็นพระลักษณ์พระรามก็แล้วแต่ ท่านอยากเป็นทศกัณฐ์ก็แล้วแต่ ดูหนังดูละคร ก็ขอให้ย้อนดูตัวคนเล่นละครด้วย ผมยืนยันว่ารัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลเดิม ไม่ใช่รัฐบาลเดิมจากปี57ไม่ใช่ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งตามรัฐธรรมนูญตามกรอบรัฐธรรมนูญปี2560แล้วนี่คนที่อยู่ในอำนาจเดิมก็มาทำหน้าที่ใหม่ตามรัฐธรรมนูญใหม่ตามกฎหมายใหม่ ตัวบุคคลไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมีอยู่4คนที่ซ้ำกับเดิม นอกนั้นอีก32คนนั้น มาคนใหม่ทั้งหมด นะครับซึ่งนโยบายต้องต่างกันแน่นอน เรื่องของอหิวาต์แอฟริกาโรคระบาดในสัตว์สุกร ราคาแพงแล้วมันแพงไหม มันไม่แพงเพราะอะไร เพราะนายกเข้าไปแก้ไขอย่างไรรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีเข้าไปแก้ไขอย่างไร มันเกิดปัญหาขึ้นจากตรงไหน การช่วยเหลือเรื่องการเกิดโรคระบาดมันระบาดคำว่าโรคระบาดคืออะไร นะมันเกิดเป็นพื้นที่หรือมันเกิดทั้งประเทศ ถ้าอากาศไปมันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างเดี๋ยวเขาอธิบายให้ได้หมดนะ ผมจะปกปิดไปทำไม แต่สิ่งที่ท่านปกปิดผมทำไมถึงมีการเก็บกักเนื้อสุกรไว้ในห้องเย็นจำนวนมาก มีคดีอยู่ในศาล แล้วผมยืนยันจะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายทุกประการผมไม่ได้ไปรังแกใคร ผมไม่ได้สนับสนุนผู้ค้ารายใหญ่ ผมต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยระดับล่างเข้มแข็งให้มากที่สุด การแก้ปัญหาการขาดองค์ความรู้ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น ถ้าที่ผ่านมาสมัยก่อนนี้มันก็มีการสูงขึ้นลง สูงขึ้นตามลงตามความต้องการของตลาดตามฤดูกาลตามต่างๆ วันนี้ผมให้ตรวจสอบทุกอัน ว่ามันสูงขึ้นเพราะอะไร มันสูงขึ้นจากต้นทุน หรือมันสูงขึ้นจากการฉวยโอกาส ผมลงละเอียดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างที่เราเข้าไปในรายละเอียด เราก็รู้ถึงปัญหาเราก็แก้ได้โดยทันที ผมถามว่าวันนี้หมูราคาลงเท่าไหร่ ก็เงียบไป นะก็ไปดูเรื่องอื่นอีกเรื่องอื่นเดี๋ยวผมก็ตามไปแก้เรื่องอื่นอีก เรื่อง PM 2.5 เดี๋ยวมีคำชี้แจงว่ามียุทธศาสตร์ชาติแล้วเดินหน้าไปถึงไหนอย่างไรอย่าพูดลอยๆหลายคนเราพูดจะแก้ 2.5 PM 2.5 เอาแค่ถ้าลดปัญหาจราจรให้ผมให้ได้ก่อนเถอะ มันปัญหาสำคัญสุดอันหนึ่งก็คือการใช้รถใช้ถนน ท่านห้ามเขาได้ไหม ห้ามได้ไหมครับ ห้ามรถเก่ามาวิ่งเลยได้ไหมถ้าได้บอกผมมา คนเรามีรายได้ที่แตกต่างกันทำยังไงเขาจะปรับตัวเองให้เขาค่อยได้ทุกอย่างก็ต้องเริ่มอย่างนี้ค่อยไปค่อยไป ทุกประเทศก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก่อนที่เขาเจริญร่ำรวยมาวันนี้ ผมเอาทุกอย่างเข้ามาประยุกต์เข้ามาใช้เข้ามาปรับตัวเข้ามาปรับแนวความคิดของผม นะ ไม่ได้ทำงานแบบ สุขเอาเผากิน เพื่อตอบสนองความพอใจของคนบางคนคนบางกลุ่มผมไม่ทำแบบนั้น ผมต้องทำให้คนไทยทุกคนเขามีความสุข ไอ้ความสุขที่ว่าต้องเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขจอมปลอม ท่านเคยตอบรัฐบาลก่อนๆเคยตอบมาไหม ผมไม่ได้พูดถึงรัฐทั่วไปนะครับผมพูดถึงบางคนที่พูดอะ รัฐบาลของคนที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าทำมาแล้ว ผมยอมรับถ้าทำแล้วดีๆผมก็ไม่ต้องทำ นะผมไม่ได้ว่าใครแล้วกัน การปฏิรูปการเมืองไม่คืบหน้าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ การกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น ผมพร้อมกระจายอยู่แล้ววันนี้มีการกระจายมากมายหลายร้อยเรื่อง แต่ถามว่างบประมาณของท้องถิ่นมันเก็บได้มากน้อยเพียงใด ในเรื่องของการบริหารสอบในทางทุจริตส่งผลกระทบต่องบประมาณ อย่าพูดคำนี้กับผม หากว่าไม่มีหลักฐาน ไม่มีคดีความที่ทำให้เกิด ความไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ผมยืนยัน ผมเข้ามาตรงนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้และวันต่อๆไปถ้าผมยังอยู่ผมจะไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด นะผมไม่ได้โมโหอะไรทั้งสิ้นแต่ผมจะต้องรีบพูดหน่อยผมเรื่องมันเยอะไง นะ หากมีอะไรก็ตามที่มันเป็น ข้อเท็จจริงที่ผมจะไปใช้ประโยชน์ ผมก็จะรับไปแก้ไขขอบคุณฝ่ายค้านนะครับไม่ว่าจะแพงว่าจะจนจะพังทั้งแผ่นดินแล้วคุณเนี่ย ผมรับได้หมดอะนะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างเล่นกันคนละบทบาทอยู่แล้ว ท่านให้ผมเป็นพระลักษมณ์พระรามก็แล้วแต่ ท่านอยากเป็นทศกัณฐ์ก็แล้วแต่ ใช่ไหม ดูหนังดูละคร ก็ขอให้ย้อนดูตัวคนเล่นละครด้วย ผมก็ถูกท่านดูอยู่ นั้นทุกคนก็ต้องดูตัวละครอื่นๆด้วย มันถึงจะสำเร็จประเทศไทย ใหญ่กว่ารามเกียรติ์เยอะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ